ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอข่าวสารเทคโนโลยีทางทหารทันสมัยและน่าติดตามที่สุดแห่งปี 2025 เรือดำน้ำ S26T ซึ่งอยู่ในคำสั่งซื้อของราชอาณาจักรไทยในปี 2025 ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากประชาชนและผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านความมั่นคงทางทะเลอย่างใกล้ชิด S26T เป็นเรือดำน้ำแบบดัดแปลงจากแพลตฟอร์ม Type 039A หรือ Yuan Class ซึ่งเป็นหนึ่งในแบบเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดของจีน การออกแบบเรือลำนี้มีความทันสมัยและถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของราชนาวีไทย โดยมีการผสานเทคโนโลยีล้ำยุคระบบอาวุธที่แม่นยำและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจใต้น้ำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างยอดเยี่ยม S26T มีความยาวประมาณ 77.7 เมตร ความกว้าง 8.4 เมตร และระวางขับน้ำใต้น้ำอยู่ที่ประมาณ 2,600 ตันตัวเรือถูกออกแบบมาให้มีความเงียบสูงทำให้สามารถหลบหลีกจากการตรวจจับของเรือผิวน้ำหรือเครื่องบินลาดตระเวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเคลื่อนที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าดีเซลและ AIP หรือ Air Independent Propulsion ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจใต้น้ำได้นานกว่าระบบขับเคลื่อนดีเซลทั่วไป โดยไม่จำเป็นต้องโผล่ขึ้นมาเพื่อเติมอากาศ ระบบนี้มีความสำคัญอย่างมากในสถานการณ์การลาดตระเวนหรือดักซุ่มในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ในด้านระบบตรวจจับและอาวุธเรือดำน้ำ S26T ติดตั้งโซน่าแบบทันสมัยซึ่งรวมถึงโซน่าหัวเรือโซน่าข้างลำตัวและโซน่าลากสายเพื่อให้สามารถตรวจจับเป้าหมายทั้งใต้น้ำและบนผิวน้ำได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงที่เชื่อมโยงกับระบบนำร่องและเรดาร์ทำให้สามารถดำเนินการตอบโต้เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว อาวุธหลักของเรือลำนี้ประกอบด้วยตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรและขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำซึ่งสามารถยิงจากท่อยิงตอร์ปิโดได้โดยตรง โดยบรรจุอาวุธได้ประมาณ 6-8 ลูกขึ้นอยู่กับการจัดสรรพื้นที่ ภายในเรือยังได้รับการออกแบบให้รองรับลูกเรือได้ประมาณ 38 นาย โดยเน้นความสะดวกในการดำเนินภารกิจระยะยาว รวมถึงระบบควบคุมบรรยากาศ ระบบบำบัดน้ำเสีย และระบบควบคุมสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับภารกิจหลายสัปดาห์ใต้น้ำ โครงสร้างภายในถูกแบ่งเป็นห้องต่างๆ อย่างชัดเจน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการภารกิจและความปลอดภัยของลูกเรือในกรณีฉุกเฉิน เรือ S26T ยังมีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนค้นหาและทำลายเรือข้าศึกวางกับระเบิดทางทะเล หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติภารกิจพิเศษร่วมกับหน่วยรบพิเศษใต้ทะเล จุดเด่นอีกประการคือความสามารถในการใช้งานร่วมกับกองเรือผิวน้ำและระบบควบคุมจากระยะไกลที่สามารถประสานงานกับเรือรบลำอื่น หรือฐานบัญชาการบนบกได้แบบเรียลไทม์ โครงการจัดหาเรือดำน้ำ S26T สำหรับกองทัพเรือไทยนั้นนับเป็นก้าวสำคัญในแผนพัฒนากำลังรบทางทะเลของประเทศ ซึ่งมุ่งเน้นการเสริมสร้างขีดความสามารถในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทขององค์การรักษาความมั่นคงในทะเลอันดามันและอ่าวไทย การมีเรือดำน้ำประสิทธิภาพสูงเช่น S26T จะทำให้ราชนาวีไทยสามารถควบคุมพื้นที่ทางทะเล ป้องกันภัยคุกคามและตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น การฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนยังเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง ซึ่งจะช่วยยกระดับศักยภาพของบุคลากรไทยและส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเรือภายในประเทศในอนาคตอีกด้วย แม้ว่าโครงการนี้จะมีการถกเถียงในเรื่องงบประมาณและการส่งมอบที่ล่าช้า แต่ก็ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวตามมุมมองของกองทัพเรือและนักวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์ ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากคุณสนใจข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีทางทหารและความเคลื่อนไหวของกองทัพไทย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ขอบคุณครับ